ครับ
ข้าพาตะเบิ่มไปอันนั้น
ค่ะ
เฮ็ดหยังแต่เศร้านี่ครับ
เฮ็ดเลขเล่า เฮ็ดเลขเล่าได้แต่ว่าสี่โต
ปลูกหยังก็ครับพ่อ
อ๋อปลูกไอ้ ต้นสีดา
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 โอ้ครับ
สีดาพันธุ์ไต้หวัน
พ่อจะไปปลูกไซก่อนครับนี่ว่า
อยู่นะ
ไปปลูกหน้า
สุเขาปลูกเฮ็ดพุทธาไว้
โอ้ครับนี่ครับ
ลูกสาวพุทธาไว้
สี
พันหมากอันสีชมพูนี่แหม
พันธุ์หมากสีชมพูได้มาแต่ไซเหรอพ่อ
สั่งใน YouTube
สั่งใน YouTube ครับนี่ครับผม
หนึ่งเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งเก้าเก้าเด้
แม่เก็บนี่กันแม่เพชร
อันนี้อันซื้อลอตเตอรี่ของหัน
ค่ะ
ซื้อซื้อรถนี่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 เห็นมันนี่ นี่อันอันเรียกร่างหาหกหกหาเพื่อไป
อืม
ไอ้งวดใดนี่แม่เพชรซื้องวดใดอ๋องวด
งวดนี้ตัวนี้
วันนี้ล่ะนี่
งวดที่สองนี่บ่
สองพฤษภา
จ้า เออ
อ๋อ
มีหลายตัวอยู่เดะค่ะ
นี่นั่นละก็ซื้อตามนั่นละ
หกห้าก็แม่น
นี่เดี๋ยวมั่วให้มุเจ้าเอาไปปล่อยน่ะนี่นี่นี่
ครับ
ศูนย์เก้าค่ะ
มุเจ้าเห็นตอนนี้นี่ซุ่มนี่ล่างนี่บนนี่นี่นี่มวนมวนเมื่อกี้นี่
งวดเมื่อกี้หนึ่งเก้าศูนย์
จ้า
ค่ะ
นี่หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์เก้าเขียนไว้แต่มุเจ้ามาเด้นี่
ครับงวดเมื่อกี้บ่ได้มาหาแม่เพชรได้งวดเมื่อ
โอ้ ยเออ
ค่ะ
กี้นี่น่าเสีย
บ่มามาเดือดดงเลย ว่านมัน มันมันถ้ามันเข่ามันเข่าได้บ่าวเท่า
ครับ
เลขอีหยังภาษาเลขอัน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 เฮ็ดจังสี่มันเป็นจังสี่
เอา และหวยเล่ามือไอ้
อืม
มือดีเลยแม่เพชร
จ้าเฮ็ดไว้อยู่นี่
เฮ็ดใบยุนบ่มือนี้มันบ่
นี่ได้หวยล่างมือนี่นี่นี่เอาทายเอาก็ได้นี่
อ่า มือนี้เอาครับหวยเล่า
อืม
นี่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 หวยล่าวเด้อ
ครับ
อันนี้มื้อวานนี่นี่สามหกเก้าศูนย์กับหกเก้าเก้าศูนย์นี่
ครับ
มึงดูแค่แค่นี้นี่
ค่ะ
นี่นี่อันเมื่อวานนี่อัน
อืม ครับ
อันนี้มือนี่นี่ถ้ารูดก็ศูนย์คูณสิบเก้าตามสูตรมันเด้อ
ครับ
ค่ะ
บาททาทาถ้าเขาเล่นเล่นอันนั้นก็คือศูนย์ศูนย์เก้าแล้วก็เก้าศูนย์เก้า
ครับ
เออ
ศูนย์ศูนย์เก้า
กับเก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้า
นี่เด้อ
อืม
อ๋อ
ถ้าเลขสามตัวนี่เป็นจังสี่เก้าศูนย์เก้าเลขล่างหนึ่งเก้า
ครับ ครับ
อืม
เก้าศูนย์อันศูนย์ศูนย์เก้าเลขล่างเก้าศูนย์ศูนย์มันนี่
ครับ
ค่ะ
นี่ได้แม่เพชรเฮ็ดไว้นี่
อืม
นี่เห็นบ่หมู่บ้านเฮ็ด
อืม
อ๋อนี่ท่านใดสนใจอ๋อ
ไว้ นี่เฮ็ดไว้หมู่บ้านนี่เอาเขาเขาคักว่า
อ่า
อืม
นี่นี่พูดถึงว่านี่นี่
ครับแนวทางแนวทาง
หวยลาว
หวยเล่าว
เล่าวเด้อครับท่านผู้ชมครับสาวราว
ทางเล่าวก็มีเฮ็ดพร้อมเรียบร้อย
ครับ
มันคือ
อืม
นี่ครับงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ
เขาคักแท้เนาะ นี่ว่าผมผ่านมาหมู่เจ้าบ่ได้มาบ่ฮะ
ครับหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าตรง
บ่ค่ะ บ่ได้มาค่ะ
อ๋อมาศูนย์เก้านี่
ๆครับผม
ค่ะ
เออนี่นี่ล่างล่างศูนย์แปดแปดศูนย์นี่
ครับ
นี่นี่
อืมกับเขาหนึ่งเก้า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งวันนี้ดูบาน
เอางวดนี้ครับไม่เพชร
เบิ่งวันนี้มันสิเข้าบ่ มันน่ะแล่นไปออกเล่าวสตี้ล่ะบาน เฮ็ดไว้แล้วแล่นไปออกเล่าวเรา
<laughs>
ได้นะ เดี๋ยวเฮ็ดไว้ เขาสิเอาไหลเอาเอาสูตรสูตรเอาสูตรบางหันบ่
ครับ
นี่ไหมนี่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  นี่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 สูตรสูตรที่ออกแปดหกเจ็ดนี่มันได้จังสี่
ครับ
นี่บานว่านี่จังสี่ได้นี่นี่เก้าศูนย์สี่เลขล่างเก้าศูนย์
เอางวดนี้คือติด
อืม
ตามสูตรเด้
ศูนย์คือติดสี่เนาะไม่เพชร
ก็ไม่รู้แต่ว่าแต่ว่าอีกอันสูตรนึงมันก็สิเป็นอัน
อ่า
มันก็สิเป็นอันอัน ก็หกหาล่าง
ครับ
ค่ะ
นี่นี่เลขเลขซุ่มเขาตัดออกมานี่แปดหกเจ็ดมันก็ออก นี่นี่ตัดออกมาได้แปดหกเจ็ดบาทเลยเขาก็ตัดเลขหกออกเลขออกแปดหกเจ็ด
ครับ อืม
บาทมันก็ได้หนึ่งเก้าก็ศูนย์เก้าเขาก็ตัดเลขเก้าออกเขาก็ได้เลยปล่อยหนึ่งเก้าศูนย์ตัวเดียว
ครับ
นี่บาทเนี่ยเอาถ้าเขายังเสียวเก้าศูนย์เก้านี่
ครับ
เก้าศูนย์เก้ามันมันมันสิได้เก้าศูนย์เก้าศูนย์น่ะนะ
ค่ะ
ครับ
มันบาทมันจักเสียแต่งได้เพราะว่าบาทมันสิอยู่ในสูตร
อืม
เลขสูตรที่แม่เพชรเก่งอัน อันขาล่างขาหนึ่งมันสิเป็นศูนย์แปด
ครับ อืม
ขาล่างขาหนึ่งสามศูนย์นี่ มันเลยหกกะมานี่เด้นี่นี่นี่สูตรเดียวกันเด้นี่นี่นี่
ครับ
นี่เขาก็เลยมาจัดใส่นี่
อืม
แต่ว่ามากที่สุดนี่เก้าศูนย์สี่เลขล่างเก้าเก้าศูนย์
เก้าศูนย์สี่ล่างเก้าศูนย์โอ้งวดนี้
เอองวดนี้
งวดนี้เท่านี้หางเดียว
แต่ว่าถ้าถ้าถ้าว่าบ้อก็อีกถ้ามันออกคือหาแปดมันจะออกอันหาหกกับหกหา
ครับ หาหกกับหกหาให้กันไว้หาหกอีกตัวหนึ่ง
เออ หาหกหกหาเออ
ค่ะ
ครับ
เท่านั้นตัว
อืม
อืม
อืมอืม
เขาก็สิปล่อยซ้ำนี่ก็เลยสิ
ไปซ้ำนี่
มันมันก็มีหลายสูตรเด้แต่ถ้าอีกสูตรหนึงก็ศูนย์หาเก้า
อ่า ครับ
เออ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้แม่เพชร
เขาก็จักไปว่างเลย นี่นี่เอาเอาสูตรนี้ซะก่อนเออ
ฟันตัวนี้เก้าศูนย์สี่
จ้าเรียกร่างเก้าศูนย์
เลขล่างเก้าศูนย์ตัวนี้ก็ตัดเลยเอาเก้าศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่
เออกระตัดเลนเอา เออ
ครับ
นั่นล่ะเพอเพอๆเฮาเลยสิคิดว่า มันสิออกเก้าศูนย์ล่างศูนย์สี่บนนี่บ่
อืมครับ
คือคือตอนนั้นน่ะนะนี่เห็นว่านี่แม่เพชร
ครับ
สูตรนี่ก็ศูนย์แปดล่างสูตรนี่ก็สามศูนย์ล่างสูตรนี่ก็สามศูนย์ล่างจังไดจังว่าเขาสลับกันนั่น
อ่า ครับ
เออนี่ว่า
แต่ว่ากัน
งวดนี้มันเก้าศูนย์เก้าศูนย์ล่างสองสูตรนี่มันมาเข้ากัน
ครับ แต่กันนี่ห้าหกหกห้าบ่แม่เพชรล่างนี่หกห้าห้าหก
หกห้าห้าหกนั่น เลขบ่แม่นเลขกันเนี่ยสูตรเต็มสเต็งของของของวันที่หนึ่ง
อืม
หนึ่งเลยหนึ่งเมษาบางหันสูตรมันนั่นแม่เพชรได้ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
ครับ อืมครับ
สูตรมันนั่นได้ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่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 ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แม่ที่เฮ็ดไปอันเลขอัน
ครับ
เลขเลขเขาก็จักวันสิออกสูตรใดเนาะ แต่ตะเลขติด
ค่ะ
อ่าสองพฤษภา
มันตะเลขตะเลขติดมันอันมันก็เป็นวังหันเลขติดหนึ่งเก้ากับศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์เก้านะ
ค่ะ อ
เขียนตัว
สองพอ
ืม
นี้ได้ไหม
พอฮะ
ค่ะแม่เพชรกำลังเขียนให้เด้อค่ะท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ
เขาตารางบ่ โอนเงินมาให้ใส่ยังวะป้าที่ทั่ววะ
<laughs>
มันเข้าคัก
<chuckles> เข้าทั้งล่างทั้งบนเลยเป็นบ่แพะ
ครับ
อืมปล่อยไปบ่แม่นเว้าเดี๋ยวเดี๋ยวสิเปิดนี่ให้เบิ่งดอก
แม่
ครับ
ค่ะ
ถ้าคือเก่าเนาะมันจะเป็นเลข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 มันมาเฮาเอาเลขมันมาก่อนคือเก่านี่มันเป็นหนึ่ง
อ่า ครับ
ค่ะ
เก้าให้หมู่เจ้าตัดเอาเองนี่นี่
อ่า ครับ
นี่งวดก่อนเด้นี่งวดก่อนนี่
อ่างวดก่อนครับ
บาดนี่ข่อยมันงอเองแท้นี่สิหนึ่งเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งเก้าเก้าคือจบ
ครับ
บาทงวดนี่ข่อยข่อยเฮ็ดได้จังซี่
ครับ
มันมันสิมีศูนย์สี่ ศูนย์สี่มาบาทนี่ก็เก้าศูนย์
ครับ
ค่ะ
ก็เก้าศูนย์จังซี่นะ
ครับ
นี่นี่นี่ ถ้าถ้าคือเก่ามันก็เป็นจังซี่
อ่า
บาทในสูตรมันนี่ตามข่อยมองนี่ มันสิออกเก้า ศูนย์สี่
ครับ
เลขล่างเก้าศูนย์นี่
อ่า
ล่าง
ค่ะ
บาทนี่สูตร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 ห้าแปดนี่มันจะเป็น
ครับ
ห้าหก หกห้านี่นะล่างอย่างเดียวจ้า
แค่นี้ โอ
ค่ะ
นี่ล่างล่างล่างเอาแค่ซ้ำนี่แล้ว
้ ครับ อ่า
หรือจะเจ้าจะเอาแบบไหน
อืม
ครับบ่ต้องหลายตัวนะเห็นเป็น
จ้า
ครับครึ่งงวดที่แล้วนี่ตามสูตรงวดที่แล้วได้
อืม หนึ่งเก้าศูนย์เก้า
หนึ่งเก้าศูนย์เก้างวดนี้ได้ศูนย์สี่เก้าศูนย์โอ้
ศูนย์สี่เก้าศูนย์เออ บาทว่างว่าที่แม่เพชรอันที่ที่ว่าเจ้าคือเฮ็ดเลขเก่งขอยบ่ได้เฮ็ดเก่งมันก็มาแปดหกเจ็ดหกก็ขอยบ่ได้ขอยบ่ถือจักบาทดอกนี่
ครับ
เลขเลขมันก็ตัดตัวนี้ออกนี่นี่นี่มันออกแปดหกเจ็ดนี่
ครับ อ่า
บาทข้อยก็เฮ็ดคือเก่าก็ต้องเฮ็ดหนึ่งเก้าศูนย์มาก็ต้องตัดเลขเก้าออกแม่นบ่
ครับ อื
โอ้มันละเป็น
ค่ะ
ม
แบบนี้ก็เลยเอาพิจารณาเอาว่า
ครับพิจารณาเอา
ข่อยก็น่าสิว่าหนึ่งเก้าศูนย์กับหนึ่งเก้าเก้าถือบ่ถือก็บ่สนใจด้านที่เสียจังซี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เออนี่ล่ะ
อืม
บ้านเฮาก็สลับเอาศูนย์ อันเก้าเก้าศูนย์สี่สี่ศูนย์เก้าของสินะ
ครับ
สลับกันอืม
ค่ะ
อืม
ตามสูตรมันมันก็เป็นมาจังสี่ละ
อืม
ครับก็คือถ้าสองตัวกระตัดเลน
เออ
ศูนย์สี่เก้าสี่เก้าศูนย์
เออ เออ เออ
เก้าศูนย์นี่ก็ตรงกับลังดิแม่เพชรลัง
ก็เข้าใจสูตรมันเป็นจั่งสั้นอืม
ครับอืม
คือมันมันคือคือหมายถึงเลขออก ที่ไม่เพชรเกียงได้เนี่ย
ครับ
คือเลขออกเอาตั้งนี่ก็ได้เนี่ยหนึ่งห้าเก้านี่
ครับ
เลขล่างเก้าสองนี่นี่
ครับ
นี่บาทนี่เขาก็สิเฮ็ดตัวนี้เลขห้านี่สิ บาทนี่เก้าเลขเป็นศูนย์เลขเก้าเลขกลายเป็นเลขแปดเลขสองสิเป็นเลขสามนี่
ครับ
นี่บาทนี่บาทนี่มันเขาก็ตัดจังซี่นี่เลขออกมานี่นี่นี่เลขออกมาสามสามศูนย์แปดนี่
ครับ
ขานี่เอาหนึ่งบวกมันได้สาม ขานี่ก็เอาเอาเอาหนึ่งบวกมันก็ได้ศูนย์สักเก้าลงมานี่ มันก็เลยมันก็เลยอยู่ในจังสี่
อืม
มันก็เลยมันก็เลยได้สามศูนย์ล่างสินะ
ครับ
สักขาสามสามศูนย์ล่างบาทก็ถ้าคือขาบางหันเอาตั้งนี่ก็ได้ ที่เลขออกสิบแปดปั๊บนี่ใส่สิเป็นหนึ่งเก้าศูนย์นี่ตัวนี้ตีมาใส่นี่ก็เป็นสามศูนย์แปดมันก็ออกสามศูนย์แปดเขาก็เฮ็ด
ครับ
ค่ะ
คือเก่ามันเสียกบ่เขา
อืม อ่า
อืมค่ะ
เออนั่นละ
ครับ
นี่เดี๋ยวเบิ่งตัวอย่างนี่
อ่า
นี่บางหันได้เขาก็เลยซื้อเก้าหนึ่งหนึ่ง
ครับ
เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้ามันเราเป็นอย่างนี้มันเป็นหนึ่งเก้าเก้าพี่บาทนี่โอ้ยคุณมาคือ
<laughs>
ค่ะ
จังเมียแท้เนาะว่าสันดอก
ครับ
เออ
อ่าเก้าศูนย์เก้า
ก็เก้าศูนย์เก้าถ้าถ้าผู้ใดอยากวิ่นสี่ตัวนี่เขาเจ้าวิ่นเลยหนึ่งเก้าศูนย์เก้านี่
ครับ ครับ
บานนี่หนึ่งเก้าศูนย์เก้ากับเก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่จบ
ครับ
วิ่นสี่ตัวถือซื้อซื้อตัวเดียวร้อยเศร้าได้แสนสองเข้าว่า
อืมวินซีโต ครับ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ตัวเดียว
ครับ
เก้าศูนย์สี่เลขล่างเก้าศูนย์
เก้าศูนย์สี่ครับ ล่างเก้าศูนย์
ตามสูตร
อ่าตัวกันตัวร่องหาหกหกหาน้องไม่เพชรบอบอหลายคูบอหลายชุดครับงวดนี้
เออห้าหกหกห้าจ้ะ บ่บ่บ่เอาหลายตัว
ให้เน้นๆ
ให้เน้นๆ
ตัดเลนเอาน้องไม่เพชรเนาะครับเก้าศูนย์สี่จากเก้าศูนย์ศูนย์สี่เก้าสี่
จ้าตัดเลน จ้า
ครับผมงวดมากกันหนึ่งเก้ามันว่าไม่เพชร
หนึ่งเก้าศูนย์เก้า
หนึ่งเก้าศูนย์เก้าครับกับมา
ค่ะ
สูตรมัน
หนึ่งเก้าเด้อครับท่านผู้ชม
บ้านนี่สูตรเก้าศูนย์เก้าศูนย์ตัวเดียว
ครับ ครับ
ค่ะ
สูตรมันน่ะนะ
อ
อืมอื
ม
เฮาสูตรเฮาก็จักสิวางได้เฮาก็อืม
ม ครับ เอาก็ตามนี้เนาะครับ
จ้า อืม
ค่ะก็ตามนี้เนาะค่ะแนวทางของแม่เพชรเนาะค่ะในงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะแม่เพชรเพิ่นก็ได้ให้มาก็มีเก้าศูนย์สี่เนาะค่ะล่างก็เก้าศูนย์เนาะค่ะห้าหกหกห้าเนาะค่ะค่ะพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะแม่เพชรเพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันเนาะค่ะค่ะสำหรับตัวเลขนั้นสิเข้าสรุปก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะถูกหวยด้วยเงินไปนำกันเด้อค่ะในงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ สุขๆมันๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้